สวัสดีครับ Kwan Guitarsiam ครับ
สวัสดีครับ ครับก็เจอกับผมอีกแล้วกับครูKwanนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน
String Shop
ซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่ครับ
ครับผม
ก็คือซอย
ซอยข้างๆ Emporium
ใช่แล้ว
นั่นเองนะครับ
วันนี้นี่นะครับนำเสนออย่างแรง
ครับ ร้าน
Guitar ผมไม่รู้จักคุณขวัญบอกหน่อยสิยี่ห้ออะไร
Guitar ยี่ห้อ FGN นะครับ
ย่อมาจาก
Fujigen นั่นเองเดี๋ยวเรายังไม่พูดถึงก่อนแต่ว่ายังไง
ชิคเก้น อ่ะ
ร้านนี้เป็นร้านค่อนข้างใหญ่และมีสินค้าค่อนข้างมากครับสักครู่เรา
อันนี้อันนี้คือห้องรองนะที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับ
อันนี้คือนึกว่าเราอยู่ที่ญี่ปุ่นกัน
บรรยากาศ มีพี่ด้วย
<laughs> ฮะ
ซามูไรด้วยข้างหลังนะฮะ
ครับต้องหาเกอิชาด้วยป่ะครับ
ไว้ มีมีมีไหมมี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 แถวนี้มีอยู่ครับผมรู้แหล่งอยู่รู้แหล่งอยู่ตายละ
โอเคครับก็เดี๋ยว
อ่า
ยังไงพาไปชมร้านกันสักนิดนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอ่า
พาชมร้านแล้ว บรรยากาศร้านสวยงามมาก
เยี่ยมยอดมากเลยนะครับ
กว้างขวางสะดวกสะดวกสบายครับ
อ่าฮะ
ไปเดี๋ยวเดินชมร้านกันครับ
ครับผม
อ่า
อ่าแต่เหมือนที่เกริ่นนำไปเมื่อกี้ฮะ
หลังจากชมร้านไปแล้วครับ อ่าคุณหวัง
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ FGN นิดนึง
ครับ
ฮะ FGN นี่ไม่ใช่อะไรก็คือ Fujigen นั่นเอง
ฟูจิเกน
Fujigen นี่คือโรงงานโรงงานหนึ่ง Fujigen เป็นโรงงาน Guitar ที่ ใหญ่ติดอันดับโลกโรงงานหนึ่งของ
อืม
ญี่ปุ่นนะครับ มี
ถือว่าเป็นโรงงานระดับระดับต้นๆของโลก
ใช่เพราะว่าจำได้ไหมในยุคหนึ่งที่
อืม
ที่ Guitar จากอเมริกามันเริ่มมาผลิตที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นตีตลาด
ถึงจะเจแปนบ้างล่ะอาร์เบเนตก็มี
อ่าครับไอบาเนตยามาฮ่าจนถึงเฟนเดอร์ย้ายฐานการผลิตเนี่ย Fujigen ก็เคยเป็นโรงงานหนึ่งที่ผลิตให้เฟนเดอร์ณยุคนั้นที่เกิดมานี่คือฝรั่งหนาวกันเลย
แต่คนนี้นี่แบบมาแรงมาก
ครับ
ภาพ
ตั้งมาเนื่องใช่เขาตั้งมาปีพันเก้าร้อยหกสิบ
แก้ว นี่ครับหลักฐานตรงนี้เลย
อ่า
นี่
เพิ่งครบห้าสิบปีไป
นะครับ
เมื่อเมื่อ
เจ้าของอายุเท่าไหร่เขาสร้างตั้งแต่
น่าจะเป็น generation
ที่สองแล้ว
ที่สองแล้วครับห้าสิบปีทีเนี้ยเขาเพิ่ง คือ Fujigen เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คือทำเป็นโรงงานที่ผลิตให้ยี่ห้ออื่นมาเยอะก่อน
อ่า อืม
จนเมื่อสัก สามสี่ปีให้หลังเนี่ยเขาทำแบรนด์ของเขาเองละ
ครับ คือแบรนด์แบรนด์นี้เลยป่ะเริ่มคือแบรนด์นี้เลยป่ะ
อ่า ใช่แต่ว่าเขา คือเขาขายดีมากในประเทศญี่ปุ่นครับเขาก็เลยยังไม่เหมือนว่า เขาเก็บไว้ให้คนประเทศเขาอ่าเขาเก็บไว้ให้คนประเทศเขา
ยังไม่ส่งออกก็ได้ เออแต่คนแต่คนญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้จริงๆว่าผมผมผมเคยฟังเพื่อนๆเล่า
ครับ
หลายๆคนก็บอกว่า Guitar ที่ญี่ปุ่นดีๆเยอะมาก แล้วไม่ส่งออกด้วย
แล้วคนญี่ปุ่นเองเนี่ยถ้าของดีไม่สนแบรนด์ครับอะไรก็ได้
เออถ้าของเสียงดีใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ทีเนี้ยคือมันนิยมมากที่นั่นจน
อืม
คือมันขายดีมากอยู่แล้วจนเขาเลยรู้สึกว่าเราขยายการขายเรื่องของ
ครับ ชิมลางหน่อย
marketing ดีไหมอ่า
อ่าชิมลางต่างประเทศหน่อย
ก็เมื่อสักปีที่แล้วนี่เอง
นะครับ
อ่าหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ส่งไปยุโรป
เป็นไงครับ
ขายดีมากครับรัสเซีย
ประเทศ
จองเยอะมาก
อ๋อ
อ่าเท่าที่ผมทราบข้อมูลมารัสเซียเยอรมันครับผมแล้วก็กำลังจะเข้าไปอเมริกาเร็วๆนี้ เขาอ่าเพราะว่ามันเป็นกีตาร์นิยมมาก
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วถ้าใครที่เคยลอง Guitar แบรนด์เนมที่มาทำใน Japan หลายยี่ห้อก็ก็ให้รู้ว่าเคยทำที่โรงงานนี้ครับพวกปีเก่าๆใช่ใช่ทีนี้อ่า
อ่า แน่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 ๆครับ
พอ เนี่ยปีนี้คือเข้ามาที่เมืองไทยละ
ครับ
อ่าโดยร้านร้านเนี้ยร้าน String Shop นี่
ครับผม
ครับอ่ะเหมือนอย่างที่บอกครับคือโรงงาน FGN ก็ทำ Guitar ถ้าในสมัยก่อนก็คือว่าทำ Guitar เลียนแบบทรงต่างๆไม่ว่าจะเป็น Strat
ตามออเดอร์เลยว่างั้น
Tele Les Paul ใช่ตามออเดอร์เลยแล้วก็อาจจะมีทรงใหม่ๆด้วยของของทาง ยี่ห้อที่เกริ่นที่เกริ่นไปเมื่อกี้นี้ใช่นี่เขาทำจนมีความเชี่ยวชาญแล้วเขามั่นใจในเทคโนโลยีการผลิตของเขามากนะครับ
อ่า ใช่ใช่ อ่า คือโรงงานใหญ่มากๆครับว่างั้นเถอะแล้วก็คุณภาพงานนี่ออกมาไม่ไม่แบบไม่แตกต่างเท่าไหร่
คือ FGN นี้ทำหลายอย่างมากจริงๆไม่ใช่แค่ Guitar ด้วยยังมี accessory อย่างอื่นอีกเพราะว่าผมยังมีของที่บ้านเป็นกระเป๋า
โอ้
Guitar FGN อยู่เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่สวยมากครับ ใช่แต่ว่าคุณกิตไม่เคยเห็น
อ๋อไอ้สีสีจับจับ
สีเทา สีเทาๆไม่ไม่สีเทาๆอ่าเงาอ่ะใช่ใช่ใช่
อ่าเงาเงา อ่าอ่าเคยเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่ครับ
ก็แอบมีเหมือนกัน
โอ้ไม่ธรรมดา
นะครับไม่แน่อาจจะได้เห็นในบ้านเราเร็วๆนี้ด้วยอ่าทีเนี้ยเขามั่นใจในการผลิตของเขาแล้วเนี่ยเขาก็เลยมาทำแบรนด์ของตัวเองดีกว่า
อ่า ครับ
ฮะลุยลุยได้เต็มที่ในสิ่งที่เขาอยากจะทำทีเนี้ย FGN ทิศทางเขาตอนนี้ก็คือว่า นอกจาก Guitar ที่เป็นทรงดังๆแล้วเขายังมีทรงหลายๆทรงที่เป็นการที่เป็นทรงเอกลักษณ์ของ FGN เองด้วย
อ๋อ
ใช่ของ FGN เองอีกครับ
เมื่อกี้แอบแอบเห็นว่ามีทั้ง Les Paul มีทั้ง Strat
อ่าฮะ ครับ
Tele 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 นะ Tele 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 ธรรมดา
ใช่ ฮะมีทรง
สาม
archtop มี semi hollow
สามสามเก้าเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยครับ
อ่าฮะ
สิเนี่ยมีแต่ว่า
ฮะ ก็ชอบตัวแพงสุดเลยครับ
จริงเหรอมองไม่เห็นครับไม่ใส่แว่น
เห็นเป็น archtop เลยฮะแต่ผมชอบตัวนี้มากกว่า
ชอบชอบเหมือน เออจะได้ข่าวว่าตอนนี้ไม้ไม่ธรรมดา
มาจากไม้จาก
ขุดจากทะเลใช่ไหม
ทะ ทะเลลึก
ขุดไม้จากจมอยู่ในทะเล
ฮะ
เป็นเรือไททานิกที่ที่ล่มแล้วนะครับ
ที่จะจะฮะไปขุดเอาแถวด้านด้านนั้น
เฮ้ย ไม่ใช่
เคนเนี่ยมี gold top มีอะไรสวยงามฮะสวยงามงานดีมากก็เดี๋ยวอีกสักครู่เรามาดูเรื่องของตัวนี้กันดีกว่า
โกท็อป ครับ อ่า
อ่ะโอเคครับ อ่าทีนี้มาดูสเปคตามที่เราบอกไปเมื่อกี้ดีกว่า
ครับ
รุ่นนี้เป็น Guitar ทรง Strat นะครับ
นี่ครับ
ขอดูชื่อรุ่นนิดนึงของใหม่ของใหม่
ของใหม่ใหม่กริปเลยฮะตัวนี้
<laughs> ตัวนี้เป็น J Standard Series ครับ J Standard Series ไฟ
ไฟอาร์
อาร์ Sing Sing Hum จริงๆแล้วมันมีรุ่นที่เป็น
ไฟอาร์
R นี่คือ Rose Fingerboard Rosewood มันจะมีรุ่นที่เป็น M ก็จะเป็น Maple
นี่ก็รถอ่ารถรถ เมเปิล ขาวๆหน่อยนะครับ
ครับผม แล้วก็มันจะมีที่เป็นสามซิงหรือ เอส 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 นะครับ
ใช่แล้ว
อ่า อันนี้เป็นตัวนี้จะเป็น Sing Sing Hum
ใช่
อ่า นี้มาดูสเปคกันก่อนดีกว่า จริงๆแล้วมันมีนวัตกรรมใหม่ๆได้จะอุบไปตอนท้าย
อ่า
อ่า สเปคตัวนี้จะอ่าทรง Strat ปกติครับ งานสวยสวยดี body เป็น basswood ครับ อ่า
ไอ้ไม้ตัวนี้มันมีความมันมันมันมี character ไง
basswood จะเป็นไม้
เห็นแค่เป็นเด็กใช้
อ่าเป็นชอบใช้
ใช่ไหมมันชอบใช้
ก็เป็นไม้ที่มีย่านเสียงเสียงสูง treble เยอะ เยอะเหมือนกันพุ่ง
พุ่งๆหน่อยปิด
เสียงเบสก็ในในระดับหนึ่งครับผม แล้วก็เป็น Guitar ที่ตอบสนองกับพวก distortion ได้ดี
ๆอ๋อ
การ overdrive distortion นะครับ
ครับพวก Guitar Hero ของหลายก็จะใช้กันเยอะ
ก็จะใช้ basswood กันเยอะ อีกอย่างคือเอกลักษณ์ basswood คือน้ำหนักครับ คอนะ ครับ
fingerboard rosewood อ่าแล้วข้อเป็นอะไรครับ
อ่า fingerboard rosewood คอเป็น one piece maple ด้วยใช่
เมเปิลปะ ขาวๆ one piece ด้วย
สังเกตครับถ้าปกติเอ่อเนี่ยครับอ่า
อ่า
เมเปิล
ครับ
เอ่อ one piece ก็คือว่าชิ้นเดียวชิ้นเดียวเลยใช่ตั้งแต่นี้เลยยาวไปเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่นี้ถึงนี่เลย อืม อ่าเนี่ยอันนี้มีลายไม้ที่มันบอกบอกได้อยู่ว่าเออ
อ่า ลายไม่ใช่ลายต่อนะครับลายไม้
อืมสวยงาม
ก็เป็น U shape ครับ
ครับ ดูเชฟ ด้วย
U shape กำลังกำเหมาะมือดี ใช่ไหมฮะเหมือน
เหมาะกับยูหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างนั้น
<laughs> เอาเวลาดันสายจะแน่นแน่นแน่นมือนิดนึงใช่ครับ
อ่ากระชับกระชับหน่อย
FujiGen มันเขามีนวัตกรรมถือว่านวัตกรรมล่าสุดเลยนะนั่นคือเป็นระบบของเอ่อ
อ่าครับ อ่า
ซี เอฟ เอส คือ
ย่อจากอะไรครับ
Circle Fretting System ปกติ fret Guitar มันจะตรงใช่ไหมฮะเวลาเราฝังตรงๆ
ตรงตรง ใช่ครับ
แต่ว่าของ FujiGen เนี่ยมันจะโค้ง
เหมือนเป็นวงเล็บ
โค้งตาม radius ของคอ
ก็คือเราสบายลำบาก
จุดเด่นที่ที่ทาง FujiGen บอกเลยว่า fret นี้มันช่วยในเรื่องของอย่างอันดับแรกเลยคือ pitch
intonation
intonation
ไม่เพี้ยน
อ่าจะตรงจะตรงกว่า
ลักลักษณะลักษณะเหมือนอันนี้ป่ะคล้ายๆ
fret ปกติ
fan fret ในอะคูสติก
ฮะ
อย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นโค้งเข้ามาลอง
ใช่ ใช่อันนี้จะโค้ง fan fret จะตรงนิดหนึ่งอ่าทีนี้เรื่องของเอ่อ
อ่า
sustain ก็จะยาวขึ้นอ่าเหมือนกับว่า
อ๋อ
resonance มันดีขึ้นนะครับ resonance เมื่อ fret วางอย่างนี้ resonance ของ wave ของคลื่นที่ออกไปมันดีขึ้น sustain ก็ยาวขึ้น แล้วก็ความที่ fret มันโค้งและมนเวลาดันสายมันจะไม่ติด fret นะครับ
อ๋อ อืม
อย่างเงี้ยเมื่อกี้คุณกิตผมแอบเห็นคุณกิตดันดันอยู่เยอะ
ดันไปมั่วเลยครับ เล่นไม่เป็นนะกีตาร์ไฟฟ้า
<laughs>
คือประเด็นคือเห็นคุณขวัญเล่นอยู่เมื่อกี้แล้วแบบน่าสนุกไปลองเล่นดูบ้างซิอะไรอย่างงี้
ครับผม
ก็จะบอกว่าสเกลคอตัวนี้
เดี๋ยวนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนิดนึงคือมันมี
แจ๋วแจ๋วเลย
harmonic ที่ยาวขึ้น
อืม
นะฮะ harmonic ก็คือ phase เนี่ยมันช่วยในเรื่องของ harmonic ด้วยโดยว่าเราเล่นกับ
อืม
distortion จะยินชัดขึ้นหรือหรือว่าเราเล่นเสียง clean จะมีเสียงที่เหมือน bell เหมือนเสียงระฆัง
น่า ครับเสียงแบบกิ้ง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 อะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมา
อ่ากุ้งกิ้งกิ้ง นะฮะใช่ใช่
ผมผมผมอ่านอ่านในนี้
ครับ
ที่ที่ที่เจ๋งมากคือ tuner ครับลูกบิดครับเป็นโกโตะครับ
ครับ อ่า อันนี้
โกโตะเลยนะครับ
proudly present มาก คือทาง FujiGen เนี่ย ใช้โกโตะเกือบทั้ง
ฮาร์ดแวร์ดีมาก
ฮาร์ดแวร์ดีมากครับ โกโตะเกือบทั้งเซตเลยครับ
ใช่ครับ
อ่า
bridge ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด
bridge ก็จะเป็นของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
คือคือฮาร์ดแวร์ของ FujiGen เนี่ย
ญี่ปุ่นแท้ๆแน่นอน
ญี่ปุ่น ทุกอย่างครับ
ใช่
ปกติซื้อได้ได้ฟ้าเนี่ยฮาร์ดแวร์ก็สำคัญเพราะว่าปกติเราซื้อแล้วคนที่ได้ฟ้าเนี่ย
ครับ อืม
คือถ้าเทียบกับราคาเนี่ย เราได้ฮาร์ดแวร์ Japan เนี่ย
ก็ถือว่าคุ้มนะ
เพราะว่าปกติได้ราคานี้มันฮาร์ดแวร์ไม่ใช่
นี่
Japan แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แวะเดี๋ยวโผล่แวบนึงให้ดูราคาแวบ แล้วตกใจครับ
ปกติมันต้องไปโมฮะ คนที่ได้ฟ้าอย่างเงี้ยมันจะชอบโม Guitar แต่ชอบ
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้อง
wiring สายไปบ้าง เปลี่ยน volume เปลี่ยน
อ่า
tone pot เปลี่ยนลูกบิด
อ่า เออมันมันมีมันมันมันมีอย่างไร
มันมีผลเหมือนกันครับ ก็คือ quality
เห็นเรื่องของเดินสายเงินกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ quality ของสัญญาณมันจะดีกว่าถ้ามันเป็นของสายการผลิตที่ดีกว่า
อืม
ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยติดในสายการผลิตที่ติดระดับโลกอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
อ่า เหมือนอเมริกากับญี่ปุ่นเงี้ยจะโอเค
ตัวนี้ตัวนี้ที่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 ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่านี่เลยครับ
มากๆฮะ
ตัวนี้สเกลคอครับยี่สิบห้าจุดห้าครับ
อ๋อ ก็เป็นสเกลของ Strat เลย
ชัดเลย
ฮะ
คือ feeling คนมาเล่นก็ไม่น่าไม่น่าต่างกันนะผมว่า
อ่ายี่ห้าจุดห้าจะให้เสียงที่ใสใสเหมือนเหมือนเหมือน Strat อ่าก็คือคอเหมือน
ต่างไหม อืม
Strat ลักษณะนั้นเลย
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวคุณขวัญลองดู
นะครับอ่ะแอบดูบ้างอ่าครับ ทีนี้ตัวน่าสนใจอย่างคือปิกอัพเหมือนกันบอกแล้วว่าปิกอัพมาจากญี่ปุ่นแท้เป็น
อ่า
FujiGen เลย
ของเขาเอง
ของของเขาเอง
โอ้
ตัวแรกตัวแรกตัวที่สองมันจะเป็นหกสอง วี เอส ผมผมคาดว่ามันมาจาก ลักษณะของ reissue หกสองของ Fender ใช่
เออหรือเปล่า วี เอส นี่คืออะไรวินเทจ
Vintage ใช่
วินเทจ
ถ้าเกิดเป็น สาม ตัวมันก็จะเป็น สาม ตัวเลย แต่ไอตัวนี้เพลินว่ามันเป็น six string hum ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเป็น hum เอสสี่
อ๋อ making
วันตัวหนึ่งใช่ ก็จะ modern ขึ้นมาหน่อย
แล้วขวัญลองลองลองฟังลองขอฟัง sound หน่อย
อ่ะเดี๋ยวลองฟัง sound pickup กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวฟังตัว neck ดูนะครับ
ขอลองแยกสองนะแยกสอง
ครับ แท็กสองก็จะอันนี้ขึ้นมานิดนึง
ก็คือจะเป็นเป็นตัว neck กับตัวตรงกลาง
แจ็คสอง
แยกสอง
อ่า
อ่ะเดี๋ยวมาฟังพิกอัพตัวกลางกันต่อ
ครับผม
แก๊กกลางแก๊กกลาง
อ่า
นะ
ผมชอบนะตัวกลางผมชอบ
เมื่อกี้เมื่อกี้แอบแอบลองเล่นแบบโมโมซั่วๆครับ
ครับ
กับบอสแจมแบนด์อีอีแบนอีแบนอะไรเงี้ย
ครับฮะ
ชอบตัวหน้ามากกว่า คือผมเป็นคนชอบ
<laughs>
sound คือคือคือโดยนิสัยอะชอบ sound Guitar ที่มันฉูดฉาด
ฮะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบชอบตัวหน้าแต่แปลกว่าเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่มันเปรี้ยวไง
ฮะ ฮะ
แล้วจริงๆโดยโดย character แล้วแต่ตัว humbucking น่าจะแบบดุดันกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวลองคุณเหมือนฟัง
ใช่ อ่ะทีนี้แก๊กที่สี่แก๊กสี่นี้แก๊กเด่นเลย
แก๊กแก๊กเขาเรียกว่าอะไรแก๊กที่สี่ ก็คือเป็นตัวกลางกับ humbucking
ใช่ตัวนี้จะทแวงที่สุดนะครับ
อ่า
ตัวนี้จะทแวงที่สุดในแก๊กยิ่งผสมกับ hum ด้วยก็จะดุขึ้นมาหน่อยอ่ะเดี๋ยวมาฟังแก๊ก
นะฮะ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเป็น hum นะครับ ครับเสียงมันเสียงมันมีมวลเยอะ
นะสาวสาว ใช่
ฮะแล้วก็เด่นออกมาเลยตัวเนี้ยเด่นออกมามากเป็นปิกอัพสำหรับ
โดดมาก
lead ก็ผมว่าปิกอัพญี่ปุ่นก็
ไม่ธรรมดานะแต่ว่าไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาใช่แล้วเนาะ
กับกับราคาที่ได้เนี่ยผมว่า มันแค่จิ๊ดนิดนิด แค่นี้
<laughs> อะไรฮะติดติดติด
แบบนี้แค่นี้เองนะครับสองนิดนิดไม่นิดละสองปลายๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่า
<laughs> ฮะ
คือคือดูจากฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ยคือถือว่าโอเคนะ
ผมว่าคอมัน smooth มากครับเรื่องของ fret เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ
ความรู้สึก ใช่ฮะ
Guitar ที่ราคาไม่
เพื่อนบ้านครับ
ฮะ
ญี่ปุ่น
ฮะ
มาเลเซียด้วยกัน
ครับ ไม่สูงราคาไม่สูงแต่ได้คุณภาพ
ไม่สูง เอาเป็นว่ามาลองก่อนไม่ชอบไม่เป็นไร
ดี
String Shop ครับสุขุมวิทยี่สิบสี่
รอผมที่สี่ครับ
ก็ถ้ามาจากสุขุมวิทเนี่ยเข้าซอยแปดร้อยเมตรมันตรงข้ามคอนโดเดอะเรสซิเดนต์
อยู่ซ้ายมือ อยู่ซ้ายมือด้วยเลยสะพานมานิดนึงนะครับ
ใช่อยู่ซ้ายมือ ใช่ครับแล้วก็ หรือสังเกตง่ายๆถ้าเข้าจากเข้าจากสุขุมวิทเนี่ยเลย ร้านอาหารซีฟู้ด
ครับ
รูปกุ้งตัวใหญ่อะ
ใช่ใช่
สักร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
ร้านร้านนี้สวยงาม
สวยงามครับ
เป็นร้านที่น่ามาลองมากครับแนะนำเลย
เห็นเห็นว่าทางร้านบอกว่าจะมีจัดเวิร์กช็อปเร็วๆนี้
ครับ
ก็ก็ใครสนใจก็ลองมาติดต่อดูครับ
ฮะฮะ
ได้ได้อาจจะเป็นคุณขวัญเวิร์กช็อปแจ๊สอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วคุณกิตมากกว่า
ผมผมโบยก่อนเลย นะฮะก็วันนี้ขอบคุณ
<laughs>
String Shop ด้วยครับสุขุมวิทยี่สิบสี่นะครับ
ครับผม ฮะ
เออลืมบอกเข้าทางพระรามสี่ได้ด้วย
ใช่เข้ามาเข้ามาใกล้กว่าด้วยนะเข้าทางนั้นใกล้กว่าใกล้กว่า
พระรามสี่เข้ามาก็ ขึ้นมาเลยครับใกล้กว่าใกล้กว่าแต่ผมเลยไปปากซอยเมื่อกี้ไม่ได้ดู
นะฮะ ก็ขับรถเล่นไป
ขับรถเล่นไป
นะครับโอเคงั้นวันนี้เราทิ้งท้ายไว้กับฟูจิเกน
ฝากไว้ครับ ฟูจิเก้น
ตัวนี้ฟูจิเกนหรือ
ฟูจิเก้นฟูจิเก้น
FGN นั่นเองถ้าเห็นแล้ว
FGN ครับ
FGN นะครับ
นะฮะ
อ่า
ลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย